พระเอกดังฉลองรักมาราธอนสิบปีเฟ้นเฟ้นลุ้นเต่งเถอะคู่นี้ เป็นคู่ที่น่ารักและรักกันมายาวนานสุดๆตั้งแต่สมัยเรียนแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอต ปังปอนอัครวุฒิมังคลสุดและแฟนสาวคนสวยนอกวงการเอมิลี่ซอยเยอร์ ตอนนี้ทั้งคู่คบกันเข้าปีที่สิบแล้วล่าสุดวันที่สองตุลาคมปังปอนได้ออกมาโพสต์ภาพคู่เอมิลี่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy Anniversary สิบ Year Babe สิบปีผ่านมาทำให้รู้ว่าผมรักคุณมากจริงๆและเอมิลี่ได้โพสต์ภาพคู่เช่นกัน พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าสิบปี with you Happy Anniversary งานนี้แฟนคลับลุ้นข่าวดีไม่รู้ว่าคู่นี้จะเต่งเมื่อไหร่